แนะนำแพ็กเกจทัวร์ฉงชิ่งประเทศจีนครับฉงชิ่งหงหยาต้งอู่หลง อุทยานหลุมฟ้า เที่ยวระเบียงแก้วอู่หลง อุทยานเขานางฟ้า ถนนคนเดินเจียวฟ่งเป่ย แล้วก็เที่ยวตึกตะเกียบนะครับ เดินทางทั้งหมด 5 วัน 3 คืน โดยสายการบินไทยไลออนแอร์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,888 บาทครับ โปรแกรมนี้เที่ยว 2 เมืองเลยนะครับ เฉิงตู ฉงชิ่ง อุทยานหลุมฟ้า สีดารุณี แล้วก็อู่หลงครับ ทัวร์นี้ไม่ลงรานรัฐบาลนะครับ นั่งรถไฟความเร็วสูง ถนนคนเดินชุนซีลู่ ระเบียงแก้วอู่หลง เดินทางทั้งหมด 7 วัน 5 คืน โดยสายการบินเสฉวนแอร์ไลน์ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 28,888 บาทครับ ฉงชิ่งอู่หลงฝูหลิงต้าจู เที่ยวระเบียงแก้วอู่หลง ตึก 22 ชั้น อุทยานเขานางฟ้าแล้วก็เที่ยวตึกตะเกียบครับ เดินทางทั้งหมด 6 วัน 4 คืน โดยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,888 บาทครับ ฉงชิ่งอู่หลงเขานางฟ้า อุทยานหลุมฟ้า เที่ยวระเบียงแก้วอู่หลง หงหยาต้ง ถนนคนเดินเจียวฟ่งเป่ย เดินทางทั้งหมด 5 วัน 3 คืน โดยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ ราคาเริ่มต้น 13,888 บาทครับ ฉงชิ่งอู่หลงต้าจู ผาหินแกะสลักต้าจู เที่ยวอุทยานหลุมฟ้า หุบเขาอู่หลิงซาน แล้วก็ชมรถไฟทะลุตึกครับ เดินทางทั้งหมด 5 วัน 4 คืน โดยสายการบินเสฉวนแอร์ไลน์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 16,888 บาทครับ ฉงชิ่งอู่หลงอุทยานเขานางฟ้า ทัวร์นี้ไม่ลงรางรัฐบาลนะครับ เที่ยวระเบียงแก้วอู่หลง ชมรถไฟทะลุตึก แล้วก็สวนวัดสันเค้กทอง เดินทางทั้งหมด 4 วัน 3 คืน โดยสายการบินเสฉวนแอร์ไลน์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,888 บาทครับ ทัวร์มหานครฉงชิ่ง ขุนเขาอู่หลง อุทยานเขานางฟ้า เที่ยวหงหยาต้ง เที่ยวชมตึกตะเกียบ เดินทางทั้งหมด 5 วัน 3 คืน โดยสายการบินไทยไลออนแอร์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,888 บาทครับ ทัวร์ฉงชิ่งจาก Lovely Smile Tour เรายังมีอีกหลายโปรแกรมเลยนะครับ ถ้าสนใจทักมาถามได้เลยกับ Lovely Smile Tour ครับ